วันที่ 2 มิถุนายน 2564 นายอาทิตย์พรคุณาวิศวกรระดับ 10 ทำการแทนหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรพร้อมด้วยผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรลงพื้นที่ร่วมประชุมหารือกับชาวบ้านโนนกลางกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่เกาะภูกระแตซึ่งอยู่ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในการป้องกันการแพร่ระบาดโดยการปิดช่องทางการเข้าออกและการจัดเวรยามเฝ้าระวังในพื้นที่ของภูกระแตเป็นเวลา 14 วันโดยมีนายฤทธิสันเทพิทักษ์นายอำเภอพิบูลมังสาหารเป็นประธานการประชุมร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพิบูลมังสาหารอส.บ้านโนนกลางและชาวบ้านโนนกลางร่วมประชุมณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านโนนกลางตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนานักศึกษาและสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณ ลานกิจกรรมประตู A1 ศาลท้าวมหาพรหมสวนพฤกษศาสตร์ราชินีและตลาดนัดหน้ามหาวิทยาลัยสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้ผ่านการคัดกรองเพื่อป้องกันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นที่เรียบร้อย ผู้การอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้บำบัดยาเสพติดหวังแก้ปัญหายาเสพติดแถบชายแดนช่องเม็กให้ดีขึ้นผู้บังคับการภาคจังหวัดอุบลราชธานีได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนบ้านทุ่งหนองบัวตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปีงบประมาณ 2564 วันที่ 2 มิถุนายน 2564 เวลา 13:30 น.นายสุรศักดิ์บุญเชิญประธานคณะกรรมการการตรวจสอบและการติดตามการบริหารงานตำรวจสภ.เขื่องในประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบเดือนที่ผ่านมาหลังประชุมพลตำรวจเอกสุรวิทย์โยนจอหอผู้กำกับสภ.เขื่องในได้มอบเสื้อจำนวน 66 ตัวให้กับคณะกรรมการการตรวจสอบและการติดตามการบริหารงานตำรวจสภ.เขื่องในในโอกาสเดียวกันกลุ่มบริษัทเขื่องในวัสดุและเขื่องในคอนกรีตพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีห้วยเรือสจ.อุบลราชธานีมอบรถสายตรวจจำนวน1คันมูลค่า 100,000 บาทให้กับสถานีตำรวจภูธรเขื่องในเพื่อให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบประจำตู้ยามศูนย์ศิลปาชีพบริษัทวิริยะประกันภัยสาขาเขื่องในมอบกรวยยางและน้ำดื่มให้กับสภ.เขื่องในเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่และเพื่อให้บริการประชาชนต่อไป นายกเทศมนตรีคณะบริหารสมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์บริการคนพิการทั่วไป และศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ร่วมช่วยเหลือปรับปรุงที่อยู่อาศัยคนพิการลำดับที่ 2 จาก 5 ราย นายลิขิตลือชา ชุมชนโป่งสามัคคี พิการด้านการเคลื่อนไหว สร้างห้องน้ำงบประมาณ 20,000 บาท จากศูนย์บริการคนพิการทั่วไป และนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล มอบเงินตั้งต้น ค่าอาหารกลางวันเป็นเงิน 1,400 บาท วันที่ 2 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมพรหมวรราช ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน จังหวัดอุบลราชธานี ติดตามความก้าวหน้าและผลเบื้องต้น การกลั่นกรองแผนงานโครงการของสำนักงบประมาณ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้พิจารณาเห็นชอบในการเสนอโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากในวงเงินงบประมาณ 712 ล้านบาท จำนวน 85 โครงการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีเข้าดำเนินการตามโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันปราบปรามการบุกรุกและทำลายป่าไม้ และทรัพยากรธรรมชาติประจำปีงบประมาณ 2564 ร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 สาขาอุบลราชธานี และหน่วยป้องกันรักษาป่าที่อบ.16 โดยเข้าดำเนินโครงการในพื้นที่อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เซ็นทรัลทั่วประเทศผู้นำสะอาดมั่นใจขอแจ้งอัปเดตเวลาการให้บริการของศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ มีผลตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป ร้านอาหารเปิดให้บริการแบบนั่งทานในร้านได้แล้ว โดยมาตรการสะอาดปลอดภัย มั่นใจภายใต้แผนแม่บท ร้านอาหารแอทเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ อิ่มอร่อยได้อย่างปลอดภัย ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลใกล้บ้านคุณซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อเปิดให้บริการตามปกติทุกวันถึงเวลา 21 นาฬิกา การดำเนินงานประจำวันพุธที่ 2 มิถุนายน 2564 เทศบาลตำบลเมืองศรีไข่ของผู้รับจ้างเข้าดำเนินการก่อสร้างเทคอนกรีต สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนบ้านโนนงามหมู่ที่ 7 ถึงบ้านงดงามใต้หมู่ที่ 9 ตำบลเมืองศรีไข่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน 2564 รวม 3,886 ราย จำแนกเป็นติดเชื้อใหม่ 2,656 ราย ติดเชื้อภายในเรือนจำที่ต้องขัง 1,230 ราย หายป่วยกลับบ้าน 3,626 ราย ผู้ป่วยสะสม 1,485 ราย เสียชีวิตทั้งหมด 39 ราย